สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หงส์แดงอัปเดต ที่นี่คือพื้นที่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลโดยเฉพาะ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลล่าสุด ข่าวซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูล ข่าวที่เกี่ยวกับฟุตบอลลิเวอร์พูล วิเคราะห์บอลลิเวอร์พูล และก่อติดทุกความเคลื่อนไหวของทีมรักของเราแบบครบถ้วน ช่องนี้เหมาะสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยากรู้เรื่องราวล่าสุด ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นนักเตะใหม่ที่กำลังจะย้ายเข้ามา หรือการวิเคราะห์เกมสำคัญของลิเวอร์พูล งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ AlanShearer วิเคราะห์ฟอร์มซาลาห์หงส์แดงต้องปรับอะไร สวัสดีครับเพื่อนแฟนหงส์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต กับผมโต้งเต้ง วันนี้เรามีประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงหนักในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลทำไมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฟอร์มเงียบมากกว่าเดิม และ AlanShearer อดีตดาวยิงตำนานพรีเมียร์ลีกก็ก้าวเข้ามาวิเคราะห์ปัญหานี้ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาพูดอะไร เราจะต้องปรับอะไร และผมมีคำถามให้คุณร่วมคิดท้ายคลิปด้วยครับ ย้อนกลับไปในเกมล่าสุด ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซและแพ้ในวินาทีสุดท้าย หนึ่งต่อสอง แม้ว่าอาจจะมีโอกาสคัมแบ็กในช่วงท้ายเกม แต่ฟอร์มโดยรวมของทีมดูอ่อนปวกเปียก โดยเฉพาะในแผงแนวรับที่ถูกกดดันตลอดเวลา และที่น่าสังเกตคือซาลาห์แทบจะไม่มีบทบาทโดดเด่น ใช้โอกาสน้อย ทั้งที่เขาเคยเป็นคีย์แมนของทีมหลายฤดูกาลที่ผ่านมา AlanShearer ได้ให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ The Rest is Football ว่า สิ่งที่เขาสังเกตเห็นเหมือนเป็นสัญญาณว่าซาลาห์กำลังขาดความมั่นใจ และอาจถูกผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงในทีม รวมถึงการจัดตัวผู้เล่นที่ยังไม่ลงตัว เชียเรอร์ชี้ว่าซาลาห์ดูไม่ใช่ซาลาห์ที่เราคุ้นเคย บางนัดเขาอาจถูกถอยไปเล่นกว้าง หรือถูกจับให้ทำงานมากขึ้นกับเกมรับ ซึ่งอาจส่งผลให้เขาเสียจังหวะในการจบสกอร์ได้ง่ายขึ้น เขายังพูดว่าถึงแม้สถิติรวมตั้งแต่ต้นฤดูกาลไม่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ แต่การไร้จุดเด่นในเกมล่าสุดทำให้ถูกตั้งคำถามมากขึ้น แนวรับลิเวอร์พูลถูกวิจารณ์ถึงจุดอ่อนหลายจุด เช่น อิบราฮิมาโคนาเต้ มีจังหวะที่โดนหลอกอยู่หลายครั้ง และการสื่อสารในแนวรับไม่สมดุล ทำให้พาเลซสามารถเจาะผ่านได้ง่ายหลายจังหวะ เชียเรอร์ยังตั้งข้อสังเกตถึงการจัดตำแหน่งของฟอริอานเวียตที่อาจเป็นอีกตัวแปรที่ทำให้ทีมดูไม่ลงตัว เมื่อเลือกใช้เขาร่วมกับซาลาห์และอีซัก เราเคยเห็นในฤดูกาลก่อนที่ซาลาห์เป็นตัวจบสกอร์หลัก การจ่ายบอล เชื่อมเกม และการเคลื่อนที่ชาญฉลาด กลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าในหลายเกม เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นใหม่ๆเข้ามา บางครั้งการปรับจังหวะอาจช้าหรือไม่เข้ากับตัวหลักทำให้จังหวะซาลาห์ถูกลดทอน เชียเรอร์มองว่าฟอร์มที่ซบเซานี้อาจไม่ใช่เรื่องถาวร เขาเชื่อว่าเมื่อทีมจูนเข้ากันได้ ทั้งการจัดตัวนักเตะ รูปแบบการเล่น และบทบาทในสนาม ซาลาห์จะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง แต่ก็มีคำถามว่าถ้าฟอร์มไม่กลับมารวดเร็ว ทีมจะมีทางเลือกสำรองอะไร หรือจะปรับบทบาทให้เขาอย่างไร ในช่องทางโซเชียลต่างๆ แฟนบอลพูดถึงว่าซาลาห์ดูเงียบมาก ทำไมถึงไม่ถูกส่งบอล หรือบางคนคิดเห็นว่า บางทีเราอาจต้องลดภาระเขาในการรับจ่ายบอล ให้เขามุ่งจบสกอร์อย่างเดียว ความเห็นเหล่านี้สะท้อนความไม่แน่ใจ และการตั้งคำถามที่หลายคนอยากเห็นคำตอบจริง ๆ สรุปสั้นๆก็คือ ฟอร์มที่แผ่วของซาลาห์อาจมาจากหลายปัจจัย ความมั่นใจที่ลดลง บทบาทในสนามที่เปลี่ยนแปลง และปัญหาแนวรับที่ทำให้ทีมทั้งทีมถูกดันหลัง แต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกอย่างเข้าจังหวะกันได้ ซาลาห์สามารถกลับมาเป็น key man เหมือนเดิม เอา แล้วคุณล่ะ คิดว่าลิเวอร์พูลควรเปลี่ยนบทบาทของซาลาห์ให้มีอิสระในวิ่งเข้ากรอบ หรือให้ช่วยในการเชื่อมเกมมากขึ้น ถ้าคุณเป็นกุนซือ คุณจะปรับแท็กติก หรือปรับตัวผู้เล่นตรงไหน เพื่อปลุกซาลาห์ให้กลับมาเฉิดฉาย และในระหว่างนี้ถ้าฟอร์มยังไม่กลับมา คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรพึ่งพาใครเป็นตัวทำสกอร์สำรอง ขอฝากให้เพื่อนแฟนหงส์ช่วยกันวิเคราะห์ และร่วมตอบในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรปรับบทบาทซาลาห์หรือปรับทีมก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้เพื่อนๆ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยครับ ขอบคุณครับ
ลิเวอร์พูลกลับมาล่าตัวมาร์คเกฮี วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงกันมากในอังกฤษตอนนี้ และเชื่อว่าทุกคนอยากฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้แน่นอนครับ หัวข้อที่เราจะพูดคือ มาร์คเกฮี กองหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซที่กลับมาเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอีกครั้ง หลังจากที่ดีลในซัมเมอร์ที่ผ่านมาล่มไปอย่างน่าเสียดายในช่วงนาทีสุดท้าย ลองย้อนกันสักนิดครับ ในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจริง ๆ ตกลงค่าตัวกับพาเลซได้แล้ว ราวๆ สามสิบห้า ล้านปอนด์ บางสื่อถึงขั้นบอกว่าเกฮีเริ่มเข้ารับการตรวจร่างกายด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายพาเลซกลับดึงเบรกกระทันหัน เพราะพวกเขายังหาตัวแทนไม่ได้ และไม่อยากเสียกัปตันทีมในเวลานั้น หลังดีลพังไปคำถามใหญ่คือ เกฮีจะยอมต่อสัญญาใหม่หรือไม่ คำตอบชัดเจนครับ เขาไม่ต่อสัญญา และตอนนี้เหลือสัญญาเพียงปีเดียวเท่านั้น ทำให้อนาคตของเขาเปิดกว้างยิ่งกว่าเดิม แล้วทำไมชื่อเกฮีถึงกลับมาร้อนแรงในฝั่งลิเวอร์พูล คำตอบคือ เพราะโจวานนี่ ลีโอนีกองหลังดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมาใหม่ ต้องโชคร้ายบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้า หัวเข่า หรือ เอ ซี แอล ตั้งแต่เกมเดบิวต์ต้องพักยาวเกือบทั้งฤดูกาล นี่เป็นข่าวใหญ่ที่ทำให้แฟนบอลหงส์แดงกังวลทันที เพราะเราเพิ่งลงทุนกับอนาคตของแนวรับ แต่กลับต้องเสียเขาไปเกือบทั้งปี
ตอนนี้ตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลเหลือ ฟาน ไดจ์ค โคนาเต้ และโจโกเมสเท่านั้น ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเจ็บ หรือโดนแบน เราจะเจอปัญหาทันที ระบบรับของทีมเหมือนยืนอยู่บนเส้นด้าย นี่แหละครับ ที่ทำให้ชื่อของมาร์คเกฮีถูกหยิบมาพูดถึงอีกครั้ง และลิเวอร์พูลถูกโยงว่าจะกลับไปเจรจากับพาเลสในตลาดเดือนมกราคมนี้ เรามาดูข้อดีของเกฮีกันก่อน เขาอายุน้อย เพิ่ง ยี่สิบห้า แต่มีประสบการณ์ทั้งพรีเมียร์ลีกและทีมชาติอังกฤษ เหลือสัญญาแค่ปีเดียว พาเลซอาจต้องยอมขายเพื่อไม่ให้เสียฟรีในซัมเมอร์ เขาเล่นบอลจากแดนหลังได้ดี แข็งแกร่ง และเข้ากับระบบการเล่นของอาร์เน่สล็อต ที่สำคัญคือ เขามีความเป็นมืออาชีพสูง แม้ดีลล้มเหลว ก็ยังทุ่มเทเต็มที่ให้พาเลซ แต่ก็มีประเด็นที่ลิเวอร์พูลต้องระวังเหมือนกัน พาเลซอาจไม่อยากปล่อยกลางซีซั่นถ้ายังหาคนมาแทนไม่ได้ สโมสรใหญ่ในยุโรป เช่นเรอัลมาดริดก็มีข่าวว่าสนใจอยู่ ถ้าลิเวอร์พูลเลือกที่จะรอซัมเมอร์ ก็เสี่ยงที่จะถูกทีมอื่นคว้าไปก่อน และเรื่องการปรับตัวเข้ากับทีม เสมอมีความเสี่ยงทั้งเรื่องความฟิตและระบบการเล่น คำถามคือลิเวอร์พูลควรเดินหน้าเลยในมกราคม หรือรอไปจนซัมเมอร์ ถ้าเดินหน้ามกราคม ทีมจะได้แก้ปัญหาแนวรับทันที แต่ก็ต้องยอมเสี่ยงกับการเจรจาที่ยากลำบาก ถ้ารอซัมเมอร์ เราอาจได้เซ็นฟรี แต่ก็เสี่ยงโดนคู่แข่งตัดหน้า ส่วนตัวผมคิดว่าลิเวอร์พูลควรเดินเกมสองทาง คือถ้าเจอจังหวะเหมาะสม และค่าตัวไม่สูงเกินไป ก็ควรลองทาบทามในมกราคม แต่ถ้าไม่สำเร็จก็ยังมีแผนซัมเมอร์เป็นทางเลือก แล้วคุณล่ะครับ คิดอย่างไร ลิเวอร์พูลควรเซ็นมาร์คเกฮีในตลาดมกราคมนี้เลย เพื่อแก้ปัญหาทันที หรือควรรอไปซัมเมอร์แล้วเสี่ยงเซ็นฟรี คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ พิมพ์ว่ามกราคม หรือซัมเมอร์ พร้อมเหตุผล แล้วผมจะเลือกมาอ่านในตอนต่อไป ทั้งหมดนี้คือประเด็นร้อนของวันนี้ครับ เรื่องราวของเกฮีกับอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ยังคงเปิดกว้าง และเราจะคอยอัปเดตให้ทุกท่านทราบอย่างต่อเนื่อง ผม โต้งเต้ง รายงานจากหงส์แดงอัปเดต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ
ลิเวอร์พูลเสี่ยงเสียมาร์คเกฮีให้อาร์เซนอล รูนี่เตือนหงส์ต้องรีบเดินเกม เรามีประเด็นร้อนที่เกี่ยวพันกันทั้งฝั่งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมาเล่าสู่กันฟัง เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลสามารถบุกไปคว้าชัยเหนือนิวคาสเซิลได้อย่างสุดดราม่า สองต่อหนึ่ง ที่เซนต์เจมส์พาร์ค เกมนี้เต็มไปด้วยความเข้มข้นทั้งในสนามและนอกสนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการบาดเจ็บของบูกาโยซากาสตาร์เบอร์หนึ่งของอาร์เซนอลที่ถูกเล่นหนักจนข้อเท้าแตกเลือด ซึ่งเจ้าตัวก็โชว์บาดแผลหลังเกมให้สื่อเห็นชัดๆ แม้ซาก้าจะยืนยันว่ายังพร้อมช่วยทีมในแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ แต่ภาพที่เราเห็นก็สะท้อนให้แฟนๆกังวลว่า
อาร์เซนอลอาจขาดความแข็งแกร่งในระยะยาว โดยเฉพาะในแนวรุกที่พึ่งพาซาก้าอย่างมาก อีกด้านหนึ่งของเกมนี้ อาร์เซนอลลงสนามโดยไม่มีวิลเลียมซาลิบาที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาตอนพักครึ่ง และนี่เองทำให้เกิดกระแสข่าวใหม่จากเวนรูนี่ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่วิเคราะห์ว่าอาร์เซนอลกำลังต้องการเสริมแนวรับ และหนึ่งในเป้าหมายก็คือมาร์คเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซแฟนหงส์หลายท่านคงจำกันได้ดีว่าเกฮีเคยเกือบกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ดีลล่มเพราะพาเลซไม่สามารถหาตัวแทนได้ทันเวลา ตอนนี้สถานการณ์กลับมาน่าสนใจอีกครั้ง เพราะสัญญาของเกฮีกับพาเลซจะหมดลงในซัมเมอร์หน้า และเขาสามารถเจรจากับทีมต่างชาติได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป ประเด็นสำคัญคือไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลที่สนใจแล้วครับ อาร์เซนอลและเชลซีก็กำลังจับตามองเกฮีอย่างจริงจังเหมือนกัน ซึ่งรูนี่ถึงกับพูดในรายการของเขาเลยว่า เกฮีเป็นกองหลังที่ครบเครื่อง แข็งแรง ดุดัน เล่นได้ทั้งสองเท้า และมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวท็อปของยุโรป คำถามก็คือลิเวอร์พูลยังคงได้เปรียบในดีลนี้หรือไม่ เพราะหากยืดเยื้อไปจนซัมเมอร์หน้า การแข่งขันเพื่อเซ็นฟรีคงร้อนแรงยิ่งกว่าเดิม ขณะที่ฝั่งอาร์เซนอลเองก็มีเสียงจากเจอเรียนทิมเบอร์กองหลังของทีมที่มั่นใจว่าปืนใหญ่มีคุณสมบัติและบุคลิกมากพอที่จะเบียดแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกจากลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ โดยหลังจากชนะนิวคาสเซิลพวกเขาขยับมาอยู่อันดับ สอง มีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลเพียง สอง คะแนนเท่านั้น มุมมองของผมมองว่าเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนส สล็อตกำลังสร้างความมั่นใจในแนวรับอยู่แล้ว แต่ถ้าได้เกฮีเข้ามาเติมเต็มคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้หรือใช้หมุนเวียนกับเฟอร์กิลฟานไดที่อายุกำลังเข้าโค้งสุดท้ายของอาชีพ มันจะเป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่เราต้องจับตาคือความเร็วของบอร์ดลิเวอร์พูลในการเดินเกมตลาดนักเตะ เพราะถ้าช้าเกินไปอาร์เซนอลหรือเชลซีอาจเข้ามาปาดหน้าได้ง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าอาร์เซนอลเพิ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องการความลึกในแนวรับจริงๆ สุดท้ายนี้ผมอยากชวนแฟนหงส์แดงทุกท่านคิดตามนะครับ ถ้าต้องเลือกเราจะยอมทุ่มเพื่อตัดหน้าอาร์เซนอลคว้าตัวเกฮีมา หรือควรโฟกัสเสริมตำแหน่งอื่นที่ยังขาด เช่นมิดฟิลด์ตัวรับ หรือกองหน้าสำรอง ฝากความเห็นของทุกท่านไว้ได้เลยครับ ผมจะกลับมาอ่านแน่นอนครับ
เรามีมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ จากอดีตดาวยิงระดับตำนานของสโมสร อย่างจอห์นอัลดริชที่เพิ่งออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ของลิเวอร์พูล โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็คขวา รวมถึงการมองไปข้างหน้า ก่อนเกมใหญ่กับเชลซี ในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ อัลดริชพูดชัดครับว่าลิเวอร์พูลยังคงต้องพัฒนาอีกเยอะ และตำแหน่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือแบ็คขวา ปัญหาตอนนี้คือ ทั้งคอนเนอร์แบรดลีย์และเยเรมีฟริมปอง ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งนี้แบบถาวรได้เลย แม้จะยอมรับว่าทั้งคู่ต่างก็เจออาการบาดเจ็บเล่นงานในฤดูกาลนี้
สิ่งที่บ่งบอกถึงความไม่มั่นใจของกุนซืออาร์เน่สล็อตก็คือ เกมครึ่งหลังกับคริสตัลพาเลซเขาตัดสินใจดันโดมินิกโซบุสไลไปเล่นแบ็คขวาแทน ทั้งที่ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ธรรมชาติของเจ้าตัวเลย แสดงว่าเขายังไม่เชื่อมั่นเต็มร้อย ทั้งในแบรดลีย์และฟริมปองในตอนนี้ แม้ช่วงหลังฟริมปองได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขา ซึ่งย้ำให้เห็นว่าการหาตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ อัลดริชยังบอกต่อว่า การที่ไม่มีเทรนต์อยู่ในทีม ส่งผลโดยตรงกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วย ซาลาห์ยังคงมีสถิติที่ดี ยิงประตู และทำแอสซิสต์ได้เรื่อยๆ แต่ถ้ามองลึกลงไป ฟอร์มการเล่นของเขาไม่คงเส้นคงวาเหมือนเดิม การขาดคู่หูที่เข้าขาอย่างเทรนต์ทำให้ซาลาห์ต้องเหนื่อยขึ้น และถูกจับทางได้ง่ายขึ้น เขาเสนอแนวคิดที่น่าสนใจครับว่าลิเวอร์พูลควรกลับไปใช้การโจมตีเสาไกลบ่อยขึ้น เพราะเวลาซาลาห์ถูกบีบหรือถูกแย่งบอลจากกองหลังฝั่งตรงข้าม จะทำให้มีช่องว่างให้นักเตะคนอื่น ได้สอดเข้าไปใช้ประโยชน์ ซึ่งลิเวอร์พูลเคยทำได้ดีมากในยุคก่อนๆ เรายังจำกันได้ว่าหลุยส์ดีอาร์สเป็นผู้เชี่ยวชาญการวิ่งสลับตำแหน่งในฤดูกาลที่แล้ว และซาลาห์ก็ได้อานิสงส์จากจุดนั้นตลอด รวมถึงในยุคก่อนฟูลแบ็กอย่างฟิลนิลและคริสลอเลอร์ก็เคยทำหน้าที่เติมเกมในลักษณะนี้ได้ยอดเยี่ยม ดังนั้นสิ่งที่อัลดริชอยากเห็นก็คือ การที่อาร์เน่สล็อตหาคู่ฟูลแบ็กที่ลงตัวให้เร็วที่สุด เพื่อสร้างสมดุลให้กับเกมรุกและเกมรับ แล้วสุดสัปดาห์นี้เจอกับเชลซี บอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายครับ อัลดริชยอมรับตรงๆว่า เขาคิดมาตลอดว่าอาร์เซนอลจะเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์ที่แท้จริงของลิเวอร์พูล และสิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนจะยืนยันเรื่องนี้แล้ว แต่เกมกับเชลซีก็ไม่ควรมองข้าม แม้เชลซีจะขาดผู้เล่นเกมรับหลายคน และฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีนัก แต่ในเกมใหญ่พวกเขามักทำได้ดี และจะเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายในวันเสาร์นี้ เราต้องไม่ลืมครับว่า ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลเล่นได้แย่มากที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แม้ตอนนั้นทีมจะคว้าแชมป์ลีกไปแล้วก็ตาม และแม้ว่าเชลซีจะอยู่ในช่วงที่มีแรงกดดัน แต่เราก็ยังต้องยกระดับเกมรับของเราให้แน่นกว่านี้ สิ่งที่อัลดริชย้ำหนักๆก็คือลิเวอร์พูลต้องเริ่มเก็บคลีนชีทให้ได้ แต่เขายอมรับตามตรงว่า ตอนนี้ยังไม่เห็นว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เว้นแต่ว่าอาลิสันเบเกอร์จะโชว์ฟอร์มระดับโลกช่วยทีมเอาไว้เหมือนหลายครั้งที่ผ่านมา นี่คือภาพรวมที่อัลดริชมองไว้ครับ และก็เป็นประเด็นที่ทำให้แฟนหงส์แดงหลายคนต้องคิดตาม ว่าตอนนี้ปัญหาของเรามันไม่ได้อยู่ที่แนวรุกเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสมดุลทั้งระบบ โดยเฉพาะตำแหน่งฟูลแบ็กที่ยังไม่ลงตัว คำถามปลายเปิดสำหรับแฟนๆ หงส์แดงในวันนี้ก็คือ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรเสริมแบ็คขวาใหม่เข้ามาในตลาดซื้อขายรอบหน้าหรือ ควรอดทนให้โอกาสแบรดลีย์และฟริมปองพิสูจน์ตัวเองต่อไป ฝากความคิดเห็นของทุกท่านไว้ได้เลยครับ
ลิเวอร์พูลโดนเตือน ถ้ายังเสียประตูแรกบ่อย หวังแชมป์พรีเมียร์ลีกยาก เรามาพูดถึงประเด็นใหญ่ที่กำลังถูกวิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในอังกฤษครับ ประเด็นนี้มาจากสื่อ Rousing The Kop ที่ได้วิเคราะห์และเตือนชัดเจนว่า ถ้าลิเวอร์พูลยังคงทำเรื่องนี้บ่อยเกินไป พวกเขาจะไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แน่นอน แล้วเรื่องที่ว่าคืออะไร คำตอบก็คือ การเสียประตูขึ้นนำไปก่อนในหลายเกมตั้งแต่ต้นฤดูกาลนี้ครับ ปัญหาที่เห็นชัด ถ้าย้อนกลับไปดูตั้งแต่เปิดฤดูกาลลิเวอร์พูลเสียประตูแรกให้คู่แข่งบ่อยมาก บางนัดยังกลับมาได้ แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่ทุกครั้งที่หงส์แดงจะพลิกกลับมาได้สำเร็จ เกมกับคริสตัลพาเลซคือหลักฐานล่าสุดที่เห็นกันชัดเจนว่า ถ้าเสียก่อนแล้วเจอทีมที่ตั้งรับแน่น หรือมีวินัยเกมรับสูง ลิเวอร์พูลจะเจองานยากอย่างมาก สื่ออังกฤษชี้ว่ามันคือนิสัยเสียที่ต้องแก้โดยเร็ว เพราะฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีกไม่ได้ให้โอกาสซ้ำๆแบบนี้บ่อยๆ คู่แข่งจะจับทางได้ และสุดท้ายจะเสียแต้มสำคัญที่อาจเป็นตัวตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้ ทำไมเสียประตูแรกบ่อย หลายคนตั้งคำถามว่าเพราะอะไร สื่อก็วิเคราะห์กันหลายมุมครับ มุมแรกคือแผนการเล่นของอาร์เน่สล็อตที่เน้นบีบสูงตั้งแต่ต้นเกม อาจทำให้แนวรับดันขึ้นมาเร็วเกินไป และถ้าเสียบอลกลางสนาม คู่แข่งมีโอกาสเล่นสวนกลับได้ง่าย มุมที่ สอง คือความผิดพลาดส่วนบุคคล อย่างเกมกับพาเลซที่กองหลังประสานงานไม่ดี ทิ้งช่องให้คู่แข่งเข้าทำ มุมที่ สาม อาจเกี่ยวกับสภาพจิตใจของนักเตะ บางครั้งเริ่มเกมช้า ไม่คมเหมือนที่แฟนๆ คาดหวัง ผลกระทบต่อเส้นทางลุ้นแชมป์ตรงนี้สำคัญครับ ฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้ของกวาดิโอลาเสียประตูแรกน้อยมาก และทุกครั้งที่พวกเขานำก่อน โอกาสเก็บ สาม แต้มแทบจะการันตีได้เลย ลองคิดกลับกัน ถ้าลิเวอร์พูลยังต้องไล่ตามอยู่บ่อยๆ มันไม่ต่างจากการเสียพลังงาน สอง เท่า คือต้องไล่ตีเสมอ แล้วถึงจะมีโอกาสพลิกแซง ซึ่งในระยะยาวมันบั่นทอนทั้งแรงกายและแรงใจแน่นอน สื่ออังกฤษถึงกับบอกว่า หากยังแก้เรื่องนี้ได้ ก็ไม่ต้องคิดถึงแชมป์ เพราะสุดท้ายคุณจะเสียแต้มสำคัญกับทีมเล็กๆ ซึ่งมันเป็นจุดต่างเล็กน้อย ที่ทำให้แพ้การลุ้นแชมป์ มุมสถิติ จากสถิติใน เจ็ด นัดแรกของพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเสียประตูก่อนถึง สี่ นัด และถึงแม้จะพลิกกลับมาชนะได้ในบางเกม แต่ตัวเลขแบบนี้มันสะท้อนชัดเจนว่า ทีมยังไม่แน่นอนช่วงต้นเกม ซึ่งแตกต่างจากทีมที่เป็นแชมป์ในอดีต ที่มักจะคุมเกมได้ตั้งแต่นาทีแรก
บทวิเคราะห์ในมุมผู้สื่อข่าว ในฐานะนักข่าวที่ตามลิเวอร์พูลมาตลอด ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใหม่ครับ ยุคเจอร์เก้น คล็อปป์ช่วงแรกก็เคยมีอาการแบบนี้เหมือนกัน แต่สิ่งที่คล็อปป์ทำได้ดีคือ การแก้ไขและทำให้ทีมมีสมาธิมากขึ้นในช่วง สิบห้า นาทีแรกของเกม ซึ่งผมเชื่อว่าอาเน่สล็อตเองก็ต้องเรียนรู้และปรับเหมือนกัน สิ่งที่แฟนหงส์ต้องจับตามองคือสล็อตจะเลือกแก้ยังไง จะปรับแท็กติกให้รัดกุมช่วงต้นเกมมากขึ้น หรือจะยอมเสี่ยงเล่นเกมบุกเร็วเหมือนเดิม เพราะมันคือดาบสองคม บุกได้ก็ยิงได้ แต่พลาดนิดเดียวกองหลังโดนลงโทษทันที คำถามถึงแฟนหงส์แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าลิเวอร์พูลควรปรับเกมรับต้นเกมหรือไม่ หรือควรเดินหน้าบุกเต็มที่เหมือนสไตล์หงส์แดงยุคใหม่ คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมอยากรู้ว่ามุมมองแฟนบอลรุ่นใหญ่ รุ่นใหม่คิดยังไงกันบ้าง สรุป มุมแรก ลิเวอร์พูลกำลังเจอปัญหาเสียประตูแรกบ่อย สอง สื่ออังกฤษเตือนว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้ทีมพลาดแชมป์ สาม การแก้ไขอยู่ที่การปรับแท็กติกของอาเน่สล็อตและสมาธิของนักเตะ ถ้าแก้ได้เร็ว หงส์แดงยังลุ้นเต็มตัว แต่ถ้าแก้ไม่ทัน ความฝันในการท้าชิงแชมป์อาจกลายเป็นเรื่องยากขึ้นทุกที
ฮูโก้ เอคิติเก้ สารภาพผิดพลาด รอคัมแบ็กช่วยลิเวอร์พูลจับคู่อเล็กซานเดอร์ อีซัก เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจ นั่นก็คือความรู้สึกของฮูโก้ เอคิติเก้ หลังจากที่เขาต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซแบบน่าเจ็บใจ โดยเจ้าตัวไม่สามารถลงสนามได้เพราะติดโทษแบน เกมที่ขาดหาย เกมที่เซลเฮิร์สพาร์คเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ไม่ดีนัก ขาดความคมในการเข้าทำ และสุดท้ายต้องมาเจอทีเด็ดของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ที่ยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกม ทำให้หงส์แดงแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาล แฟนบอลอาจจะผิดหวัง แต่สำหรับเอคิติเก้แล้ว ความรู้สึกนั้นเจ็บเป็นสองเท่า เพราะเขารู้ดีว่าถ้าอยู่ในสนามเขาน่าจะช่วยทีมได้บ้าง สาเหตุที่ไม่ได้ลงต้องย้อนไปในเกมก่อนหน้าที่ลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตัน เอคิติเก้โดนใบเหลืองสองครั้ง โดยเฉพาะใบเหลืองที่สอง ซึ่งมาจากการถอดเสื้อฉลองประตู ซึ่งถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่ฉลาดเอาเสียเลย และนั่นทำให้เขาต้องติดโทษแบน พลาดการลงเล่นกับพาเลซ เอคิติเก้ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะเจอกับกาลาตาซาลาย เขายอมรับตรงๆแบบผู้ใหญ่ครับว่า ผมคิดว่ามันไม่ฉลาดเลย ผมลงโทษตัวเองแล้ว และผมรู้สึกผิดหวังจริงๆ ที่ต้องนั่งดูเพื่อนเล่นอยู่บ้านในเกมวันเสาร์ ผมขอโทษทุกคน ทั้งเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล เรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีก
คำพูดนี้สะท้อนชัดเจนว่าเจ้าตัวสำนึกผิดและต้องการเดินหน้าต่อไป โดยโฟกัสที่ฟุตบอลล้วนๆ นอกจากเรื่องโทษแบน สื่อยังถามเอคิติเก้เกี่ยวกับการเล่นร่วมกับอเล็กซานเดอร์ อีซักที่เพิ่งย้ายมา เขายืนยันว่าเขารอคอยอย่างมากที่จะได้ลงสนามพร้อมกับกองหน้าชาวสวีเดนรายนี้ โดยบอกว่าในสโมสรใหญ่แบบนี้ คุณไม่ควรมีกองหน้าแค่คนเดียว การมีอีซักอยู่ด้วยเป็นเรื่องดีสำหรับผม ผมมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ และถ้าเราต้องเล่นด้วยกัน ผมก็พร้อม ตรงนี้น่าสนใจครับ เพราะมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลมีมิติหลากหลายขึ้น ไม่ใช่พึ่งกองหน้าคนเดียว แต่มีทั้งเอคิติเก้และอีซักที่สามารถยืนคู่กัน หรือหมุนเวียนได้ ในมุมมองของผมต้องบอกว่าเกมแพ้พาเลสสะท้อนให้เห็นว่าทีมยังขาดความเฉียบคมในแดนหน้า โดยเฉพาะเมื่อไม่มีเอคิติเก้ที่มีสไตล์เล่นแตกต่างจากกองหน้าคนอื่นๆ การหายไปของเขาทำให้แผนของอาร์เน่สล็อตขาดความยืดหยุ่นพอสมควร การที่เจ้าตัวยอมรับผิดและพร้อมจะเดินหน้าต่อ ถือเป็นสัญญาณบวก เพราะสิ่งที่แฟนหงส์อยากเห็น คือนักเตะที่เรียนรู้จากความผิดพลาด และพร้อมพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วคุณล่ะ คิดว่าเอคิติเก้กับอีซักควรได้ลงเล่นพร้อมกันเลยหรือไม่ หรือควรเลือกใช้ทีละคนตามสถานการณ์เกม ลองคอมเมนต์กันครับ เพราะนี่อาจเป็นการตัดสินใจสำคัญของอาร์เน่สล็อตในเกมยุโรปและพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะมาถึง คาด สิบเอ็ด ตัวจริง Liverpool versus กาลาตาซาราย เอคิติเก้คืนสนาม โรเบิร์ตสันคัมแบ็ก เรามีประเด็นที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรอคอย นั่นก็คือการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริง ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับกาลาตาซารายที่อิสตันบูล ซึ่งถือเป็นเกมหนักในช่วงเวลาสำคัญ โดยมีทั้งข่าวดีและข่าวที่น่าคิดให้เรามาแลกเปลี่ยนกัน ลิเวอร์พูลหลังเกมพ่ายพาเลซเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลแพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งต่อสอง แบบเจ็บปวด เพราะเสียประตูในนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด ความพ่ายแพ้ครั้งแรกของฤดูกาล แม้โค้ชอาร์เน่สล็อตจะยอมรับว่าพาเลซสมควรได้ชัยชนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือทีมต้องรีบกลับมาให้ได้ เกมที่อิสตันบูลจึงไม่ต่างอะไรกับบททดสอบของแท้ แนวรับที่ต้องปรับ แน่นอนครับ อาลิสันเบเกอร์จะยึดมือหนึ่งต่อไปแบบไม่มีข้อกังขา เกมที่แล้วเขาโชว์เซฟมหัศจรรย์หลายครั้ง ถ้าไม่มีอาลิสันสกอร์คงเละกว่านี้ ในคู่เซนเตอร์ เวอร์จิล ฟานไดค์และอิบราฮิมาโคนาเต้ยังได้ลงต่อเนื่อง เพราะไม่มีใครมาเบียดได้จริงจัง แต่ปัญหาคือฟูลแบ็กโดยเฉพาะฝั่งซ้ายที่มิโลสเคอร์เกส ฟอร์มตกหนัก แฟนบอลหลายคนบอกว่าแย่มาก ดังนั้นเกมนี้น่าจะถึงเวลาของแอนดี้โรเบิร์ตสันที่จะได้คืนสนามและเติมประสบการณ์ให้แผงหลัง ด้านขวา เจเรมี่ ฟริมปง ถูกวิจารณ์ว่าเติมเกมรุกมากไป ไม่ช่วยเกมรับ ทำให้สล็อตอาจยังไว้ใจคอนเนอร์แบรดลีย์แม้จะถูกถอดออกในครึ่งแรกกับพาเลส แต่เกมยุโรปอาจยังต้องให้โอกาสเขาอีกครั้ง กองกลางที่มีตัวเลือก ในแผงกลางเราคงได้เห็นไรอันกราเวนเบิร์ชลงต่อเนื่อง เพราะฟอร์มดีและมีพลังขับเคลื่อนเกม ข้างๆกันคือโดมินิกโซบอสไลที่กำลังโชว์ความมั่นใจ ส่วนอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์น่าจะได้พักเพื่อหลีกเลี่ยงอาการล้า ตำแหน่งหมายเลข สิบ สล็อตน่าจะส่งฟลอเรียนเวียสกลับไปยืนกลางรุก หลังจากลองจับไปเล่นปีกซ้ายในเกมพาเลตแล้วไม่ work เกมนี้เวียสต้องพิสูจน์ว่าทำไมสโมสรถึงกล้าทุ่มเงินกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ดึงตัวมา และแฟนบอลยังคงเชื่อมั่นว่าเขาจะกลับมา top form ได้แน่ เกมรุกที่ต้องเด็ดขาด ฝั่งเกมรุกแน่นอนว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะยึดตัวจริงทางขวา แม้อายุ สามสิบสาม ปีแล้ว แล้วฟอร์มไม่สม่ำเสมอ แต่เขายังเป็นตัวอันตรายและสำคัญในบอลยุโรป ฝั่งซ้ายคาดว่าโคดี้กักโปจะได้กลับมาแทนที่เวียสที่ถูกดันไปยืนกลาง เกมนี้กักโปมีโอกาสพิสูจน์อีกครั้ง ว่าเขาสามารถสร้างแรงกดดันในฝั่งซ้ายได้ ส่วนกองหน้าเป็นข่าวดีครับ เพราะฮูโก้เอคิติเก้พ้นโทษแบนกลับมา เขามีแรงกระหายสุดๆ หลังนั่งดูทีมแพ้พาเลสอยู่บ้าน เกมนี้เขาน่าจะได้ออกสตาร์ทแทนอเล็กซานเดอร์อีซักที่ลงเล่นต่อเนื่อง และสมควรได้พักบ้าง คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง Liverpool เวอร์ ซัส กาลาตาซาราย ผู้รักษาประตู อาลิสัน เบเกอร์ กองหลัง คอนเนอร์ แบรดลีย์ อิบราฮิมา โคนาเต้ เวอร์จิล ฟานไดค์ แอนดี้ โรเบิร์ตสัน กองกลาง ไรอัน กราเวนเบิร์ส โดมินิก โซบอสไล ฟลอเรียน เวียส แนวรุก โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โคดี้ กักโป ฮูโก เอคิติเก้
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk.